สวัสดีครับเพื่อนๆ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของ ที ดี Channel นะครับ อยู่กับเกม Ragnarok Origin อีกแล้วอ่ะก็ วันนี้จะเป็นเจ้ากิจกรรมที่มาแล้วมาซ้ำมาอีกนะ <laughs> เรียกว่ามาทุกวันอยู่แล้วครับ ก็คือเจ้ากิจกรรมของ Sky City นะครับ ซึ่งเหมือนเดิมฮะ คืออย่างที่บอกไปว่าเราควรจะมากดไลค์ทุกคนนะครับ เพื่อจะรับของก่อนนะ <laughs> กดไลค์ทุกคนนะครับ แล้วก็ จะมีการแจกด้วยนะครับ คือเรียกว่าเป็นแจกรายชั่วโมงทุกคนอย่าลืมมากดรับทุกคนนะ แล้วก็อย่างที่ผมบอกนะครับ คือให้คุ้มอ่ะทุกคนพยายามขึ้นถึงชั้น ยี่สิบในวันแรกๆไปเลยนะครับ กับคนที่มีงบประมาณเติมนะ แต่คนที่ไม่มีงบเนี่ยก็ก็ไม่ต้องซีเรียสนะ ก็เล่นไปเรื่อยๆละกันนะครับ เพราะว่าที่ผมบอกว่าต้องชั้น ยี่สิบ เนี่ย เพราะว่าตัวของตัวพวกค่าผลตอบแทนเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัวเห็นไหม เพชรก็จะเยอะขึ้นด้วยนะครับ แล้วก็ต่อมาเดี๋ยวการขุดเนี่ยก็เหมือนเดิมใช้พลั่วขุดนะครับ ซึ่งเราจะซื้อได้เลยนะครับ คือเรียกว่าเนี้ยคือ ใช้เพชรซื้อหนึ่งร้อยอันนะ ใช้ซื้อผมซื้อเลยหนึ่งร้อยอันนะครับ แล้วก็เป็นการสุ่มของ gift box อันนี้นะครับ คือเป็นการเปิดแล้วก็สุ่มพวกอุปกรณ์นะครับ อีก สิบ อัน ก็คืออีก สามพัน เพชร ก็ผมก็ซื้อให้หมดเลยนะครับ แล้วก็สำหรับคนที่อยากสุ่มต่อไปอีกนะครับ ก็ให้มาซื้อตัวของแพ็คอันนี้ต่อนะครับ คือเรียกว่าลดราคา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อีก สามสิบ อันนะครับ แล้วก็จะมีในการสุ่มของตัว gift box เหมือนเดิมอันนี้อีก หนึ่งร้อยห้าสิบ แมวนะทุกคนนะ ก็ ใครที่อยากจัดก็อย่ามาลืมซื้อกันแล้วกัน แล้วก็ปกติการเปิดระหว่างทางนะครับ เขาก็จะมี ตัวของการเลือกอยู่แล้วนะ ว่าเลือกแบบ อ่า แบบเหมือนเหมือน presale ให้เราว่าแบบขุดทั้งหมดเลยเท่าไหร่นึกออกปะซึ่ง อันนี้มันก็จะเป็นการลดราคาให้เรานะครับ เป็นเหมือนน้องกระต่ายมาช่วยเราลดราคานั่นแหละ ซึ่งก็โอเคนะ ทุกคนก็มันเป็นกิจกรรมเดิมทุกคนนะคะ แค่เปลี่ยนรูปร่างของของรางวัลเฉยๆนะครับ ก็เหมือนเดิมเลย พอขุดถึงชั้นที่สิบนะครับ ได้เป็นตัวเพชรห้าใบนะครับ ขุดถึงชั้นที่ยี่สิบนะครับ ได้เป็นตัว super rare สิบนะครับ แล้วก็ชั้นสามสิบได้ตัวของน้อง วงจรปิด อันนี้ก็ถือว่าดีนะ ดีฮะ เรียกว่าน้องเป็น rank แบบ limited อยู่แล้วครับ ได้อีกหนึ่งนะครับ แล้วก็ชั้นสี่สิบนะครับ ได้เป็น Butterfly of Dream อันนี้เลยนะครับ เอ พี ดี บวก สี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นจะเป็นเจ้าปากอันนี้นะครับ ถามว่าดีไหมผมว่าก็ค่อนข้างดีนะ พี ดี เอฟ สิบหก เอ จี สี่ เด็ก สี่ พี เอ็กซ์ สองจุดห้า เอ พี สองจุดห้า แล้วก็ เอ พี ดี สี่เปอร์เซ็นต์ เรียกว่าตีไวนะครับ ใครที่ทำ เอ พี ดี ไม่ถึงก็เป็นตัวที่น่าสนใจนะครับ แต่คนที่ถึงแล้วก็ผมมองว่าก็อาจจะเฉยๆ ไม่ได้น่าสนใจมากนะครับ ต่อมาครับชั้นห้าสิบนะครับ ได้ตัวของตัวหูและเป็นตัวของเอียอันนี้นะครับ นี่เลยน่ารักมากนะฮะ ซึ่ง stat ของน้องนะครับ เด่นๆเลยก็คือนะครับ P Def สิบหก M Def หก นะครับ P Damage M Damage สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ สร้าง Damage ต่อประเภท Small อีกสี่นะครับ All Stat สอง เมื่อบวกสิบทุกคนสร้าง Damage ต่อ monster ขนาดเล็กอีก สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ บวกสิบห้า บวกอีก สามเปอร์เซ็นต์ คืออันนี้เป็นเซตลงจูปิลอสเลยมั้งเนี่ย เนี่ย คือบวก Small สูงมาก เยอะมากจริงนะ บวกแบบดิบวกสี่ใช่ป่ะ บวกสอง บวกสาม อันนี้บวก เก้าเปอร์เซ็นต์ นะทุกคนเยอะนะ เอาจริงๆค่อนข้างดีเลยนะครับ แล้วก็พอชั้นหกสิบก็จะได้เป็นน้องเหมือนเดิมครับ เรียกว่าน้องเอ่อ น้องตัวนี้ฮะ <laughs> วงจรปิด ได้มาอีกนะครับ แล้วก็ชั้นเจ็ดสิบได้เป็นของ อะไรวะ โอบิเวียนเหรอครับ รูน แล้วก็ชั้นเจ็ดสิบจะได้เป็นตัวของตัวรูนแดงตัวนี้นะครับ ซึ่งหลายคนก็ตามหาเรื่องว่าเป็นตัวของฟอร์ดนะครับ ส่วนตัวชั้นเจ็ดสิบจะได้เป็นตัวรูนที่ตอนนี้เรียกว่าก็ใช้กันอย่างแพร่หลายทุกคนนะ เรียกว่าในตัวของกิลลีกอะไรเอ่ยก็เจอกันบ่อยๆนะครับ ก็ถือว่าเป็นของดีอีกตัวหนึ่งเลยนะครับ ชั้นแปดสิบนะครับ จะได้เป็นตัวของอันนี้เลยฮะ ด้านหลังกีตาร์เท่ๆ แต่สวยนะ ผมว่าสวยนะครับ ผมว่าสวยเลยนะครับ stat น้องก็ค่อนข้าง โอ พี เวอร์เหมือนกัน เอาจริงเวอร์จริงๆนะ ดูดิ P Def สิบหก นะ M Def สิบ นะครับ P Damage Damage สองจุดห้า Fix แค่ทางลด สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ Move Speed บวกสาม Heal Effect บวกแปด เฮ้ย เอาสิ พีต้องมีปะเนี่ย โอ้โห ไม่เอานะ โอ้โห P Damage Reduct ห้า Damage Reduct ห้า ครับ Total All Stat อีกสอง เมื่อบวกสิบ Effect รักษา บวก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ทุกๆแต้มอิน สี่สิบ แต้มอิน แล้วก็วิค่าได้ค่าหนึ่งเหรอ คืออันนี้ฮิวโหดมาก จริง โอ้โห ใครมีงบต้องจัดจริงๆว่ะ สายพีเนี่ย ฮิวโหดเลยฮะ แหลมเลยจริงๆแหละ นะ ดูต่อชั้น เก้าสิบ ก็จะได้เป็นตัวเหมือนเดิมครับ เรียกว่าน้องวงจรปิดนะครับ แล้วก็ชั้นที่หนึ่งร้อยอันเดิมฮะ ได้เป็นตัวของอันนี้เลยครับ ชุด เฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้วฮะ ดู stat น้องหน่อยแล้วกันว่าดียังไงนะครับ คือ P Attack M Attack สี่เปอร์เซ็นต์ ทุกคน เยอะสุดเลยบางเนี่ยใช่ปะ เพอเผลอเยอะสุดที่เคยมีของชุดแล้วนะ สี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ย จริงๆ Strength ห้า Luck ห้า Move Speed สาม เอ พี ดี สามเปอร์เซ็นต์ Ignore พี ดี เอฟ Ignore เอฟ อีก หกเปอร์เซ็นต์ All Stat สาม บวก สิบ ในขณะปล่อย skill มีโอกาส ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะปล่อย Weapon Perfect Level สาม Perfection Level สาม โอ้โห cooldown ร้อย โอ้ แต่ cooldown เยอะนะ cooldown สามร้อย สิบ วิ เรียกว่าพอตีๆแล้วแบบเหมือนแบบมี buff พ่อค้ามาเลยอะ เออโห เอาจริงของดี ดีแหละ ดีเลยอะ มันก็ชั้นร้อยอะ มันก็ควรดีอะนะ ทุกคน นึกออกไหมมันก็ควรดีฮะ มันก็ควรดีจริงๆนะ ก็ วันนี้ก็คงประมาณนี้ถามว่าคุ้มไหมใช่ไหมทุกคน ผมมองว่าคุ้มนะ ผมมองว่าคุ้มในการที่จะเปิดกับคนที่มีงบประมาณนะครับ แต่ถ้าใครไม่มีงบก็มีแพ็คมาขายไม่ต้องห่วงเนี่ยแพ็คอยู่เป็นวันนะ แพ็คมาขายเยอะแยะมากมาย ผมยังไม่ซื้อเลยเนี่ย มีแพ็คเนี่ยครับหนึ่งเก้าเก้าได้ห้าอันนะครับ สี่เก้าได้แปดอันนะครับ แล้วก็เก้าจุดเก้าเก้าได้อีกสิบห้าอันนะครับ แล้วก็เก้าจุดเก้าเก้าได้อีกสองอัน คือได้อีกสองร้อยอันนะทุกคนนะ เรียกว่าโอ้โหอยากขายจัดจัดโอเคฮะ รู้แหละว่าอยากขาย แต่ว่าถามว่าเราจะเติมไหวไหมเนี่ยนะทุกคนนะ อ่าโอเค ทุกคนครับ ก็ วันนี้ก็คงประมาณนี้นะครับ ยังไงขอบคุณทุกคนมากที่ติดตามนะครับ ยังไงผมรบกวนฝากทุกคนกดไลค์กด sub ติดตามผมด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามด้วยผมไลค์ก็ลงคลิปมันแจ้งสุดท้ายมีอะไรก็คอมเมนต์มาข้างล่างทุกคนเจอกันใน part หน้านะครับ บ๊ายบายครับทุกคนฮะ